ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอแหม่มค่ะ คลิปนี้นะคะมาอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะเจอกันค่ะ เดี๋ยวจะมาดูนะคะ วันนี้ความสัมพันธ์ที่ดีจะมาในรูปแบบใด เดี๋ยวมาดูกันเนาะก็เดี๋ยวไปเปิดตัวตนของเพื่อนที่เข้ามาเจอคลิปนี้กันก่อน พลังงานเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็ยังคงเป็นการอ่านไพ่โดยภาพรวมนะคะ เพื่อนๆนำคำทำนายดีๆ ไปปรับใช้กับตัวเองละกันนะ และก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ เข้ามาแล้ว support แหม่มหน่อยเนาะด้วยการกดติดตามนะคะ กด Subscribe ให้กับช่องแม่หมอแหม่มหน่อยนะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นนะ แหม่มก็อยากจะมีโอกาสมานั่งอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆไปนานๆนะคะ มอบพลังงานดีๆให้ต่อกันเป็นกัลยาณมิตรกันไปยาวๆเลยนะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่ส่งกำลังใจมาให้นะคะทั้งคอมเมนต์น่ารักน่ารักแหม่มเองอ่านแล้วก็ชื่นใจค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจเลยค่ะ โอเคเดี๋ยวมาดูตัวตนของเพื่อนๆ เข้ามาเจอคลิปนี้เด็กถือดาบค่ะ7 ดาบ 2 ไม้เท้า 9 ไม้เท้า แล้วก็ อัศวินถือดาบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันซิตัวตนของเพื่อนๆเป็นอย่างไรอยู่ในตอนนี้นะ ก็ต้องบอกว่ามีการเหมือนกับกำลังจะเริ่มต้นคิดตัดสินใจอะไรบางอย่างไหมคะเพื่อนๆจากเด็กถือดาบใบสุดท้ายมาเป็นอัศวินถือดาบ มันเหมือนกับว่าการเริ่มต้นอะไรบางอย่างจะได้ขับเคลื่อนอะ ไปสู่ทิศทางที่ชัดเจนขึ้น อะไรที่คลุมเครือไม่ชัดเจน การปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางอย่างไว้นะคะ หรือ จังหวะที่จะต้องก้าว อาจจะ มีการโยกย้ายปรับเปลี่ยนตำแหน่ง หรือปรับเปลี่ยนที่ทำงานใหม่ มองหาโอกาสใหม่ๆ ต้องการก้าวไปสู่การเติบโตในที่ใหม่ ถามว่ามีโอกาสจะได้ไปไหม ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ มี การร่างแผนการแบบนี้ไว้ เพราะว่ายังไงก็ต้องเป็นการวางแผนก่อนอะ ถ้าวางแผน แล้วตัดสินใจว่าจะไปจริงๆ มีโอกาสที่จะได้โยกย้ายนะคะ มีโอกาสจะได้โยกย้ายปรับเปลี่ยนตัวเองเดินออกจากจุดเดิม เพื่อไปเริ่มต้น โดยใช้ความรู้ความสามารถทักษะของเพื่อนขับเคลื่อนไปในทิศทาง ที่นำมาสู่การเติบโตที่ดี ทีนี้ก่อนจะไปอ่ะเพื่อนๆก็มีลังเลแหละกังวลสับสนอาจจะอยู่ที่เดิมมานาน นะคะหรือว่าผูกพันกับ ที่เก่าที่เดิมแต่ด้วย คือมันมีความผูกพันก็ผูกพันในเรื่องของระยะเวลา คือเราอยู่ตรงนั้นมานานการจะเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยมันก็ดูเหมือนไม่ใช่เรื่องง่าย แต่การอยู่กับที่เดิมอ่ะมันก็อาจจะมองไม่เห็นอนาคต หรือว่าอยู่กับ อะไรอ่ะภาพที่มันไม่ชัดเจนอ่ะ อยู่กับอะไรที่มันดูคลุมเครือ ดูว่าไม่เติบโต ดูว่าไปต่อยาก หรือว่า ด้วยความที่เพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่ มีแนวคิดเป็นของตัวเองคิดอะไรนอกกรอบ หรือว่ามีไอเดียสร้างสรรค์แต่ว่าไม่ได้รับการ support ตรงนี้ จึงต้องการจะก้าวออกไปจากจุดนั้น เป็นไปได้ด้วยนะคะว่าการก้าวออกไปตรงนี้อาจจะไปอยู่ทั้งในเรื่องของงานประจำในที่ใหม่หรือไปอยู่ในช่องโซเชียลออนไลน์ ไปอยู่ พื้นที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างที่ก็ได้ ถ้าเกิดว่ามีการวางแผนดี มีโอกาสได้รับการ support จาก อาจจะเป็นความสามารถเดิมที่ support เพื่อนๆก็ได้ หรือถ้ามองเป็นรูปบุคคลก็ได้นะ ก็ได้แต่เขาต้องเห็นความสามารถของเพื่อนๆก่อนน่ะ คือแสดงศักยภาพในด้านนี้ให้เขาเห็นก่อนเขาถึงจะ support แต่ด้วยเพื่อนๆนะคะเป็นคนที่ไม่ค่อยขอรับการช่วยเหลือจากใครอ่ะ เป็นคนที่สู้บุกลุยมาด้วยตัวเองตลอด และเป็นคนที่ไม่ได้กลัวเรื่องปัญหานะแต่ก็ไม่ได้ชอบมีปัญหากับใคร นะคะเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียกล้าตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง ถ้าเกิดลองฟันธงกับอะไรแล้วอ่ะ ก็จะเด็ดขาดชัดเจน ดูเหมือนออกแนวดื้อ แต่จริงๆแล้วอ่ะด้วยบริบทของชีวิตสู้มาตั้งแต่อาจจะหลายๆพลังงานคือสู้มาตั้งแต่เด็กๆด้วยลำพังตัวเองอ่ะ จึงมองว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน นะคะ ไม่ขอความช่วยเหลือจากใคร แต่ก็ ไม่ต้องการให้ใครมาเอาเปรียบ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดอยู่ในพลังงานที่คลุมเครือไม่ชัดเจนอยู่ในที่ใดแล้วเรารู้สึกว่าไม่มีความสุข สุดท้ายแล้วถ้าจะต้องออกมา เราก็เลือกว่าก็ออกมาเถอะ นะอยู่ไปมันก็ลังแต่จะเจ็บแล้วก็ไม่เติบโตอย่างเนี้ยค่ะ นะก็ขอ ว่าตอนนี้ยังมีพลังมีความสามารถ มีทั้ง กายก็ยังแข็งแรงอยู่เนี้ยใจก็ยังพร้อมสู้อยู่ก็ขอไปบุกไปลุยด้วยตัวเอง ดีกว่านะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่านั่นช่องทางโซเชียลอ่ะ มีโอกาสที่จะทำให้เพื่อนๆนะเติบโตก้าวหน้าด้วยนะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆยิ่งเป็นคนที่คิดอะไรนอกกรอบอะค่ะ คิดอะไรแบบ มีความเป็นตัวตนของตัวเองอะ มีเอกลักษณ์เฉพาะ ยิ่งจะทำให้เพื่อนๆเป็นคนที่น่าสนใจอะนะคะคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาที่เพื่อนๆทำอะจะนำมาซึ่งความสำเร็จเพราะว่ามันแปลกแตกต่าง จากคนอื่นมันแสดงความเป็นจุดยืนตัวตนของตัวเอง แล้วก็ ต้องบอกนะว่าถ้าเพื่อนๆไปบุกลุยในโซเชียลอ่ะอาจจะมีเรื่องของการคอมเมนต์ หรือว่าเหมือนถูกต่อต้านหรือว่าคอมเมนต์ที่ไม่น่ารักแต่เพื่อนๆเอาอยู่นะ เพื่อนๆจะแบบมองข้ามเพราะอะไรเพราะมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนว่าเราต้องการเติบโตไปในรูปแบบใดและเรามีตัวตนที่เราเป็นแบบนี้ เราก็จะเจาะว่า ถ้าคนที่เรารับเราได้แบบนี้เขาจะเข้ามาเองโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเพื่อไปเข้ากับใคร อย่างเงี้ย นะคะเราเป็นตัวของตัวเองมันอยู่ได้นานกว่า แต่ไม่ได้หมายความว่าการเป็นตัวของตัวเองคือการเบียดเบียนให้ร้ายทำร้ายคนอื่นเป็นการทำคอนเทนต์แบบสร้างสรรค์ นะคะแต่สร้างสรรค์ในรูปแบบที่เป็นตัวของตัวเอง นะคะก็เป็นจังหวะที่ดีแหละนะเดี๋ยวมาดูนะคะว่า ความสัมพันธ์ที่ดีจะได้มาในรูปแบบใด เพราะว่าดูของเพื่อนๆแล้วอะ เพื่อนๆเป็นคนที่แบบชัดเจนในตัวเองเนาะ ความสัมพันธ์ที่ดีจะมาในรูปแบบใด7ถ้วย6เหรียญค่ะ มากับ6ถ้วย7ไม้เท้า แล้วก็3เหรียญ ความสัมพันธ์ที่ดีจะมาในรูปแบบใด จริงๆแล้วเนาะต่อแบบเห็นเพื่อนๆถือดาบมาตั้งแต่แรกนะ แสดงความแบบตั้งแต่เด็กถือดาบแล้วก็มาอัศวินถือดาบดูเหมือนเป็นคนแข็งๆดูเหมือนเป็นคนที่ชัดเจนแต่จริงๆจิตใจของเพื่อนๆน่ะเป็นนักบุญเนาะ ชอบช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นเห็นคนอื่นตกทุกข์ได้ยากไม่ได้จะยื่นมือเข้าไปช่วยและเป็นคนที่จริงใจ พึ่งพาได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าในลักษณะการช่วยเหลือของเพื่อนๆน่ะจะเป็นการช่วยเหลือแบบยุติธรรมนะ ไม่ได้ว่า อะไรอะไรก็ช่วยไปหมด แต่จะดูว่า คนคนนี้หรือสิ่งสิ่งนี้สมควรได้รับการช่วยเหลือในรูปแบบใดในลักษณะใด แล้วก็กำลังของเราเอง สามารถจะช่วยเหลือ ได้ในรูปแบบไหน โดยไม่ให้เดือดร้อนตัวเองอย่างนี้ค่ะ ไพ่ยังบ่งบอกถึงเรื่องของการหากเพื่อนๆอยู่ในสายบุญสายกุศลสายการเป็นผู้ให้ สิ่งนั้นจะหนุนนำพาเพื่อนๆไปสู่ทิศทางที่ดีนะคะถ้าพูดถึงในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ก็ต้องบอกว่าบุญกุศลที่เพื่อนๆทำอ่ะจะนำมาซึ่งความสัมพันธ์ที่ดี ในรูปแบบของ เขาเรียกอะไรอ่ะ คนที่เห็นแล้วเมตตาประมาณนี้ หนึ่งเลยนะที่เห็นนะคะ6ถ้วย การได้รับความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์แบบกัลยาณมิตร ที่มาในรูปแบบของเพื่อน นะคะหรือของคู่ค้าหุ้นส่วน คนรักคู่รักก็ได้ แต่ว่าจะเป็นลักษณะ คนที่เคยรู้จักกันในอดีตก็ได้ด้วย แล้วกลับมา support กัน กลับมาให้ความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ในที่นี้แหม่มขอมองหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่า คนรักเก่า ถ้ามีโอกาสที่จะกลับมาในตรงนี้ แล้วก็ มีแอบรอคอยอยู่นะเพื่อนๆน่ะ มีแอบรอคอยเขาคนนี้อยู่ถ้าเพื่อนๆ แบบว่า เป็นโสดอยู่นะ คนนี้ก็จะเข้ามานะคะในชีวิตแต่ว่า ในทิศทางของเพื่อนๆนะดูเหมือนกับว่าไปโฟกัสมุ่งมั่นตั้งใจกับการเดินหน้าขับเคลื่อนตัวเองไปในเรื่องของการงานในเรื่องของ การดูแลตัวเองให้ได้พึ่งพาตัวเองให้ได้ก่อน คือเรียกว่าคิดในเรื่องของการพึ่งพาตัวเองให้ได้ก่อนมีแรงในการ support ตัวเองแล้วถึงจะไป support คนอื่นนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเพื่อนๆนะไม่ค่อยขอรับความช่วยเหลือจากคนอื่นนักแต่ไม่ได้หมายความว่าปฏิเสธ ถ้าเกิดเขามาดีอ่ะ ก็รับ พลังตรงนั้นทั้งเรื่องของกำลังใจอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าการ support กันในเรื่องของอะไรบางอย่างที่มันหนุนนำไปสู่การเติบโตอ่ะ ก็มีการรับไว้นะคะแล้วก็เพื่อนๆอาจจะได้รับการ support จากคนในครอบครัวได้ด้วย หรือว่า บุคคลอื่นที่เขามีความรู้มีทักษะ มีคนที่หนุนนำพามาให้ได้รู้จักกัน ทำให้ได้มีโอกาสพึ่งพากันนะคะ อาจจะประมาณว่านำงานบางอย่างมาให้ทำให้เรามีจ็อบตรงนี้และจ็อบตรงนี้ทำให้เกิดรายได้ ที่ก็ต้องเรียกว่างดงามอยู่พอสมควรนะแล้วก็เป็นการนำมาเพราะว่าเขาเห็นความสามารถของเพื่อนๆ เขาจึงเหมือนแนะนำอะอย่างเช่นว่า เพื่อนของเพื่อนอย่างเงี้ย รู้จักเราเงี้ยก็แนะนำว่าเนี่ยมีคนนี้นะที่เขามีความสามารถด้านนี้ด้านนี้นะลองติดต่อเขาดูสิเขาสามารถทำงานด้านนี้ด้านนี้ให้ได้ลองพูดคุยกันดูเงี้ยมันเป็นการแบบว่าชักจูงจากคนอื่นทำให้ได้รู้จักการแนะนำ ด้วยว่าอาจจะเป็น เพื่อน อย่างเงี้ย เห็นความสามารถที่เพื่อนๆมีอยู่เขาก็จึงแนะนำบอกต่ออย่างเงี้ยนะคะให้คนอื่นได้รู้จักเรา เป็นแบบนี้มากกว่าถ้าในรูปแบบของความสัมพันธ์จะมาแบบเกื้อกูลกัน จะมาให้งาน ให้โอกาส ให้กำลังใจ นะคะ หลากหลายอยู่เหมือนกันนะมาในหลายรูปแบบ นะคะก็เนี่ยเพื่อนๆก็จะเลือกแหละว่าคนไหน ตรงจริต อยู่กับตรงพลังงานแบบไหนแล้วโอเคเพื่อนๆก็จะเลือกรับแบบนั้นแต่ ในขณะเดียวกันเพื่อนๆก็ มีเขาเรียกอะไรอ่ะมีจุดยืนกับตัวเอง แล้วก็ ความสัมพันธ์ที่ดีอ่ะต้องบอกว่าเกิดจากตัวของเพื่อนๆก่อน เพื่อนๆเป็นคนที่ มีวิสัยทัศน์ที่ดี ดึงพลังงานที่ดีเข้าหาตัวเองเวลาไม่สบายใจอะไรเพื่อนๆชอบไปทำบุญหรือทำเป็นจิตอาสาแบบนี้ ตรงนั้นแหละก็จึงหนุนนำมาค่ะ ความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามาหาเพื่อนๆมันเกิดจากที่เพื่อนๆสร้างก่อน แล้วเพื่อนๆก็ได้รับตรงนั้นมา แบบนี้นะคะจะมาในรูปแบบบุคคล ในรูปแบบของบุญกุศล ในรูปแบบของ การช่วยเหลือเกื้อกูลจาก การบอกต่อแบบนี้ค่ะคือนำมาแบบนั้นนะเดี๋ยวขอมาเปิดไพ่อีก5ใบ นะคะ ว่าเป็นแบบใดเนี่ยเพื่อนๆค่อนข้างจะแข็งแกร่งกับตัวเองมากเลยนะ Strength The World แล้วก็ชอบพึ่งพาตัวเอง เชื่อในเรื่องที่ว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนน่ะ แล้วก็ถึงแม้ว่า คือเหมือนประมาณมองว่าในโลกใบนี้ เราควรจะพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุดอะนะคะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับตัวเองก่อน ถ้าเกิดตัวเองมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองอะก็เชื่อว่าเราจะสามารถยืนหยัดอยู่บนโลกใบนี้ได้ เพื่อนๆเชื่อแบบนี้ นะคะ9ถ้วย เนี่ยพึ่งพาตัวเองจริงๆนะเพื่อนๆอะ ควีนถือไม้เท้า แล้วก็ 7เหรียญ นะคะ การพึ่งพาตัวเองดูแลตัวเอง support ตัวเองมีความเข้มแข็งให้กับตัวเองในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีจะมาในรูปแบบใดก็ต้องบอกว่ามาในรูปแบบของการ ดึงพลังงานดีๆเข้าหาตัวเอง มาได้รูปแบบของความแข็งแกร่งในจิตใจของเพื่อนๆจริงๆแล้วความสัมพันธ์ที่ถามว่าใครสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนๆมากที่สุด ใครคนใดมีความสัมพันธ์ที่ดีและคู่ควรกับเพื่อนๆมากที่สุด ไพ่บอกว่าก็คือตัวของเพื่อนๆเอง ถ้าเพื่อนๆสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับตัวเองเขาเรียกว่ามีการพูดคุยกับตัวเอง นะคะดูแลตัวเองให้คุณค่ากับตัวเอง รักตัวเอง กอดตัวเองได้ คนคนนั้นแหละมา ในรูปแบบที่งดงามที่สุด นะคะแล้วก็ให้พลังที่ดีที่สุดกับเพื่อนๆแต่ไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆจะไม่มีใครเข้ามาเลยเพราะอะไร การที่เพื่อนๆเป็นคนที่รักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วก็มีจิตอันเป็นกุศล สิ่งนี้แหละค่ะจะดึงดูด คน แวดล้อมบริวารหรือว่าคนที่เพื่อนๆไปเจอไปเห็นน่ะเขาจะเมตตาต่อเพื่อนๆเขาจะให้ความรัก นะคะให้แนวทางและชี้ทางกับเพื่อนๆไปสู่หนทางที่นำมาซึ่งความเติบโตความก้าวหน้าในชีวิต อะไรก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่าติดขัด นะคะรู้สึกเหมือนกับว่าช่วงนี้แบบ มันดูพลังตกไปอย่างเงี้ยก็จะมีคนที่ ชุบชูหนุนนำเขาเรียกว่าบุญกุศลนั่นแหละค่ะหนุนนำ ให้เพื่อนๆน่ะ ไปสู่ทิศทางที่ดีทีนี้ต้องบอกก่อนนะขอบอกตรงนี้นิดนึงสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ใน การสร้างบุญสร้างกุศลอยู่ในจิตของการเป็นผู้ให้ ต้องบอกนะว่าอย่าไปยึดโยงกับการให้แบบใดแบบหนึ่ง แต่ให้เพื่อนๆมองการให้ที่หลากหลาย นะคะแล้วก็ไม่ใช่การให้เนี่ยจะเป็นไปในรูปแบบของทรัพย์สินเงินทองอย่างเดียว แต่ว่าในรูปแบบอื่นเพื่อนๆก็ทำได้เห็นไหมว่า7ถ้วยมากับ6เหรียญคือการให้ที่หลากหลายให้โดย ดูนะ เวลานั้นดูนะจังหวะนั้น ดูนะใจเวลานั้นด้วยว่าต้องการ ให้ในรูปแบบใดเพื่อนๆจะรู้ตัวเองแหละค่ะว่า เวลานี้ เราอยากทำบุญในเรื่องนี้หรืออยากทำกุศลในเรื่องนี้อยากเป็นผู้ให้ในด้านนี้เราก็ทำ นะคะ บริจาค เงินเป็นส่วนหนึ่ง เป็นทางหนึ่งนะคะก็อาจจะมีบริจาคข้าวของสิ่งของการไปเป็นจิตอาสานะคะหรือการให้กำลังใจคน อย่างนี้การพูดดีๆยิ้มแย้มทักทายกับผู้อื่นเป็นกัลยาณมิตรกับผู้อื่นเนี่ยนะคะการแบบ ให้แสงสว่าง นำพานำทางให้กับตนเองและผู้อื่นไปในทิศทางที่ดีการให้พลังรักกับตัวเองก็เป็นการสร้างบุญ ที่งดงามนะคะจริงๆแล้วต้องบอกเนาะทุกวันที่เราตื่นมาหากเราบอกรักตัวเองได้กอดตัวเองได้อะนี่เป็นการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆนะแล้วก็เชิดชูตัวเองให้พลังงานที่ดีกับตัวเองบอกกับตัวเองว่าเราจะพัฒนาไปด้วยกันตัวเองเป็นคนเก่ง นะคะเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่มีคุณค่าเนี่ยแหละคือการให้กำลังใจตัวเองแล้วสิ่งนี้แหละค่ะพอเวลาเราเห็นพลังบวกในตัวเองอะ พลังนั้นน่ะจะน้อมนำดึงดูดสิ่งดีๆและคนดีๆเข้ามานะคะหากเพื่อนๆเป็นคนที่ ใช้ชีวิตลำพังคือเป็นโสด ก็ดูแลตัวเองได้เข้มแข็งกับตัวเอง หากมีลูกน้องบริวารหรือมีคนที่อยู่เคียงข้าง นะคะเป็นคู่ก็แล้วแต่ ด้วยจิตอันเป็นกุศลของเพื่อนๆคุณงามความดีของเพื่อนเนี่ยจะทำให้ บุคคลที่แวดล้อมอยู่กับเพื่อนๆน่ะ ให้ความศรัทธาเคารพ เชื่อถือเพื่อนๆให้ความเมตตาต่อกัน นะคะ อ่อนโยนต่อกัน มีพลังที่ดีต่อกัน เนี่ย ตอนนี้นะ เพื่อนๆไม่ต้องไปคิดมาก ถึงเรื่องของ การเงินแต่พยายามทำอะไรที่มัน support จิตใจตัวเองอะ ทำแล้วมีความสุขทำแล้วไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นถ้าเพื่อนๆทำเช่นนี้ค่ะ เพื่อนๆจะเห็นทิศทางของตัวเองอะชัด นะคะแล้วก็ จะ เขาเรียกว่าถ้าใครเข้ามาเพื่อนๆจะอ่านออกดูออกว่าเขาเข้ามาในรูปแบบใดคนคนนี้จะเข้ามาในความสัมพันธ์ที่มีแนวโน้มในการพัฒนาและเติบโตไปในทิศทางที่ดีไหมหรือว่าเขาเข้ามาในความสัมพันธ์ที่เป็นไปในทิศทางที่งดงามหรือเปล่า ถ้าคือเพื่อนๆจะมีสติรู้คิด อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครดีเพื่อนๆก็คบ ใครไม่ดีก็เดินออกมานะโดยไม่ต้องไปแบบทะเลาะวิวาทบาดหมางอะไรเราก็แค่เดินออกมาแล้วอยู่ในจุดของตัวเอง นะคะเพื่อนๆเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองได้นะ พึ่งพาตัวเองได้ในระดับที่ดีทีเดียว นะคะในระดับที่แบบว่า อยู่ตรงไหนก็ เติบโตก็ก้าวหน้าอยู่ตรงไหนก็เห็นคุณค่าในตัวเองอะ อยู่ตรงไหนก็มีพลังแห่งการเมตตาต่อคนอื่นต่อผู้อื่น นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนาะ อะไรก็ตามแต่ที่เพื่อนๆได้เจอมาแล้วมันมีความคลุมเครือความไม่ชัดเจน รวมไปถึงเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะ แล้วเพื่อนๆน่ะ มองแล้วมันต้องออกมาจากตรงนั้นตัดจบตรงนั้น เพื่อนๆก็จะสามารถที่จะออกมาและดูแลมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้ามองเห็นเนาะ ก็มองเห็นถึงเรื่องของการกลับมา คนจะเป็นคนรักเก่าหรือจะเป็นคนที่แบบ จะเป็นคนที่จบกันไปเนี่ยเพราะไม่ชัดเจนหรือจะเป็นคนที่แบบเราเป็นคนรักเก่าหรือเป็นเพื่อนเก่าเป็นอะไรแบบนี้ค่ะก็ได้นะ เขาก็มีโอกาสที่จะกลับมาแบบขอโทษกันแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอันนี้แม่อ่านเผื่อไว้ให้เพื่อนๆนะ แต่ถึงนะตอนนั้นเพื่อนๆจะตัดสินใจด้วยตัวเองว่าควรจะลงทุนในความสัมพันธ์นี้ไหม แต่ว่าการ ก้าวเข้ามาของเขาอะมันเหมือนกับว่า เรารู้สึกว่านี่แหละคือความยุติธรรม ที่เราควรจะได้รับคำขอโทษเอ่ยหรือว่า อะไรที่มันเป็นเรื่องแง่งามอะมันเป็นสิ่งดีๆอะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้กลับมาขอโทษหรืออะไรเราถ้าเราให้อภัยเราก็เติบโตของเราไปต่อได้ นะความสัมพันธ์กับตัวเองที่ดีอ่ะก็งอกงาม เติบโตต่อไป และเนี่ยเห็นไหมกลายเป็นควีนถือไม้เท้าอ่ะคือแข็งแกร่งกับตัวเองนะมองทิศทางไปในอนาคตข้างหน้าเขาเรียกว่า move on ตัวเองไปในอนาคตที่ดีอ่ะอยู่กับปัจจุบันแต่เห็นอนาคตที่งดงามเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่า เขาเรียกว่ามีความพึงพอใจในชีวิตของตัวเอง นะเป็นแบบนั้นเนาะ เดี๋ยวแม่มาดูดีกว่าว่าพลังงานของเพื่อนๆหรือคนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันมีพลังงานใดบ้างนะคะมีธาตุลม ธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะคะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนธาตุดินพฤษภกันมังกร มีคนที่เกิดวันเสาร์ แล้วก็เกิดราศีสิงห์ นะ โอเคแหม่มก็เห็นไพ่ประมาณนี้นะคะตรงไม่ตรงก็ไม่เป็นไรถ้าเป็นเรื่องดีๆก็น้อมรับคำทำนายไปปรับใช้กับตัวเองนะคะเพื่อนๆแหม่มก็อ่านไพ่กับเพื่อนๆมาจนจบคลิปแล้วขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามกันมาจนจบ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับแหม่มด้วยนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นให้กับแหม่ม ให้กับช่องของแม่หมอแหม่มด้วย ก็จะถือว่าเป็นพระคุณมากๆเลยอะค่ะเพื่อนๆแหม่มเองก็จะได้มีโอกาสมีกำลังใจเนาะในการมานั่งอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆมอบพลังงานดีๆให้ต่อกันแล้วก็ ขอให้เราเป็นกัลยาณมิตรกันไปนานๆนะคะแหม่มขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะ ที่ คอมเมนต์ แบบน่ารักน่ารักมาตลอดเลยอะ แหม่มอ่านแล้วแหม่มชื่นใจมาก แหม่มขอบคุณจากหัวใจเลยอะค่ะ นะแล้วก็ขอให้เพื่อนๆแบบว่ามีพลังชีวิตที่ดีอยู่ที่ไหนก็ขอให้มีความสุข นะคะมีแต่เรื่องราวดีๆมีแต่คนดีๆมีแต่พลังงานดีๆเข้ามาหาเพื่อนๆนะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ